ใครใครเปิดทีวีเก่าไว้เฮีย
เสียงเหี้ยอะไร
เฮ้ย เฮ้ย
ใครเปิดทีวีเก่าไว้เฮีย
ไอ้นี่ไงไอ้นี่ไงที่กูเจอไอ้ไอ้ไอ้นี่ไงที่กูเจอไอ้เหี้ย
ยาพีสัตว์
มาเถอะ
ผีที่มันเดินมาจากบันไดอะนะ
มาเถอะอยากเจออ่ะมาเจออ่ะอยาก
อ๋อไม่ใช่บันไดนี่หว่าไอพีวิ่งไงวะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยข้างๆเรานี่หว่าไอ้สัส
อ๋อ
เอ้ย
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยมันจะตามกูมันจะ
จำได้จำได้
ผีที่ก็เคย
ตามกู
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เจออยู่
เฮ้ยมันจะตามกูโบมันจะ
อันนี้อย่าโดนเยสตูใช่ไหมล่ะ
ว้า
มันมีแก
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งโดนกูแล้วไอ้เหี้ย
จำได้กูจำได้
เราเราเคยเล่นอะไรที่ไหนเฮียเราไปเจอห้องเฮียหาทางออกไม่เจอ
อุ้ยเสียงเหี้ย
เปิดแล้วใช่ปะ
อะไรอะ
ไม่รู้
ผีมันบั๊กกูทำให้มันบั๊กแล้ว
สวย จ่อว่ะไอ้เหี้ยแน่จริงมันก็หลุดออกมาตบกูดิ
ไม่ไม่ได้เก่งด้วย
ไม่ได้เก่ง
เออไม่ได้เก่งเลย
A few moments later.
ดูแบบเอ้ยพี่พีอ่ะ <laughs> แม่งเดินก้มหน้ากันนะ
ไม่คิดว่าแถวนี้แบบ
กูอยู่หายไปไหนวะ
มึงคิดว่าแถวนี้ถ้าตกไปจะตายไหมต้น
君の虜になってしまえばきっと
โอ้ยเหี้ยพ่อมึงเหรอ
ไอ้เหี้ยผีหลอก
เหี้ย
この夏は充実するのモード。
ตกไอ้เหี้ย
เหี้ยเหี้ย
เหี้ยอะไรวะ
เหี้ย
แต่นี้มีวิ่งอันนี้มีวิ่งอันนี้ไม่ให้วิ่ง นั่นไงมาแล้วมาแล้วผียักษ์
ไงมาแล้ว
เฮ้ยโบ
มาแล้ว มันมาแล้วไอ้ผียักษ์เหี้ยนี่
มาเร็ว
มาเถอะ มาเถอะโบมา
โอ้เฮ้ย
วิ่งวิ่งวิ่ง
ปีกากูทุกกูทุก
เอ้ยมาตามใครตามพี่พีตามพี่พี
ตามทุกคน
ประตูเปิดไงอ่ะ
ประตูเปิดไงอะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไงมันเปิดแล้ว
เออทางนี้มันแกล้งนะต้นเราเราเคยมาทางนี้แล้วแกให้เป็น
มาเถอะ
อะไร
เนี่ยเออ
กูเคยที่ไหนกูเคยมึงนั่นเหรอ
แล้วกูเคยเรียกใครวะ
ไม่รู้
เออพวก
A few moments later.
ได้ ลูกปั้น
เว้ยไม่รู้จักซูซานโอะกันจอก
โอเคกูจะแปะซูซานโอะไว้ใน
ไอพีพิมพ์แปดเมตรนะ
เอ่อพ่อเบื่อ มึงเคย
มึงตามกู
ใน
ทำไมกูเดินดำวะ
มานะเนี่ย
ใน
กูพาไปหาซูซานโอะ
ไม่ไปหรอก
ยังไงก็ต้องไปเจออยู่แล้วไหมไม่เจอก็ไม่ผ่าน
<laughs> พี่พีพาไปตาย
ยังไงก็อยู่แล้วแหละสัตว์ไม่ต้อง
ไอ้กูกูวิ่งกูวิ่งกูวิ่ง
เฮ้ย รูปปั้นรูปปั้นหลอกไอ้เหี้ย
ใน แล้ว
เหี้ย
นี่ไงนี่ไงซูซานโอะมาแล้วซูซานโอะมาแล้ว
ว่าเรา ไหนวะ
นี่ไงซูซานโอะ
ไหน โอ
ยังไง้
ทั้งใหญ่และยาวจริง
ไม่เห็นเท่าไหร่เลย
เฮ้ยเสียงตัวแม่งกองเหี้ย
ไม่เห็นเท่าไหร่เลย ตบกูดิมึงตบกูดิ
เออมันไม่ทำอะไรเราเหรอทำไมอะ
ให้พีมันฆ่า เขาเป็นผีดีไง
มันเป็นมันเป็นซูซานโอะซาสึเกะ
ใช่
เขาเป็นผีดีเป็นผีดี
ไปไหนมา
ไม่เท่าไหร่หรอก
เขาเป็นผีนำทางเขาจะปีนภูเขาเขาจะออกจากหมู่บ้านโอคังงี้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคนแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนมาต่อยกับมันใช่ไหม
ไม่อยู่ๆแม่งก็ดำน้ำหนี
แม่งกลัวเรามันกลัวเราเอ้ยทุกคนเอาไปเผื่อห้าคนนะเผื่อเผื่อบางคนจะใช้สองอัน
ทางไหนวะ
มั้ง นะ
ฮะ
เฮ้ยแต่ที่กูรู้ๆตอนนี้คือกูหวัดแดกแป๊บนึงขอเช็คขี้มูก
เก็บไม่ได้เฮียเก็บแล้วเก็บเลย มันเป็นหุ่น
ใช่เหรอ
เอ้ย
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ เสพยาบ้าออกมานี่
เป็นฮู้
ไอ้เหี้ย
เหี้ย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 กูไม่ได้เดินมาเลยเหี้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 ย
เหี้ยโต๊ะฟัน เออ เออ จ้องมันไว้เผื่อมันจะไม่
ตามมาไอ้เหี้ย
ตาย
จ้องจ้องมันไว้ดูดิ
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ เสพยาบ้าออกมานี่
เฮ้ยตายแล้วอาจา
ตามไปแค่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แตกไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ได้ยีหน้าขาวอีดอก
เฮ้ยเหี้ยมันตายไอสัตว์กูตาย
ไอ้วิ่งวิ่งวิ่งโคตรเร็วไอ้เหี้ย มึง jump scare ปะ
โอ้กูตาย
มี jump scare
กูก็ตายไอ้ต้น
มีเหี้ย
jump scare เหี้ยแม่ง jump scare
ไอ้ต้นรอกูด้วยรอกูด้วย
มีเหรอ
เออมันมีมันจำ
jump scare ไงวะ
เออมันจำก็
แม่งเอ้ย
jump scare อะมันเป็นไงอะไอ้เหี้ยแบ้เข้ามาแหกมึงดู
มึงก็จะ
เป็นหน้ามันเหรอ ไม่อยู่ซ้าย
มันกุญแจอยู่ฝั่งขวา
ใช่เหรอ
อืม
งั้นใครเดินไปกับเราดีจะได้แบบโดนหลอกกัน
คือ พ่อได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนเดียวเลย
ผมว่าไปนะ
มาเถอะมาเถอะมาเถอะ
อีดอกเอ้ย
หลอกเลย เปิดก่อนเลยพี่
เหี้ยมาอีก
เฮ้ยเรารอสักพักหนึ่งมามามาเตรียมแผนมาเตรียมแผนกันเราจะต้องแยกกันไปเรามีกี่คนเรามีกี่คนห้าเรามีกัน
โอเค ต้องแยกกันไป
อีคิวไปกูด้วย
ห้าคน
ฝั่งขวาไม่มี
อีคิวอีคิวไป
ไปเหี้ย
ขวาไม่มี
ด้วยกันไหม
อะไร
ฝั่งขวาไม่มีเราต้องไปฝั่ง
มาดิ
มัน
ซ้าย
มามามา
มันมืดเกินมันมืดเกินฝั่งฝั่งขวามืดเกิน ซ้ายก็มืด
ไปนะหนึ่งสองสาม
ไปเลยดุม
วันตื้อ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 
ไปที่ไปซ้ายหมดเลย
ไอ้เหี้ยมันมาเฮ้ยเฮ้ย อ้า
หวยไม่เจอเหี้ยมันอยู่ไหนวะ
ว มันมาแน่นอนมันเดินมาแน่นอน
ไม่ไม่ไม่มา
มันเดินมาแน่นอน
มันมา
君の虜になってしまえばきっと。
แล้วมา
มันมาจริงมันมาจริงมันมาจริงหลอด
มันมาแล้ว ฮะ
ไม่ได้แล้ว
อ๋อ
กูมี jump scare แน่นอน
เออ ไม่มีอุ้ยบอย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเห็นกูเห็นกูเห็นมัน
เก็บส
เจออีกแล้วใช่ปะ
เก็บสปินดิเก็บส
เออต้องเจอมันอีกแล้วอ่ะ
ไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ยมันไม่มาหรอกเชื่อเราดิ
ถอยหลังเลย
เราแยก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 กันแหหา
เฮ้ยมันมาแล้ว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 
ไปไป
ไปวิ่งต้น
ควยเดิมไอ้สัตว์
กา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 
ตายต้นตาย
กา กาวิ่งไง
ต้นวิ่งวิ่งต้นวิ่ง
ไอ้กากูตายกูตายร้อง
อ๋อเฮียนึกว่าเจอผีไอ้สัตว์เลย
จะรอ วิ่งวิ่ง
แตกไอ้เหี้ย
มันมาแล้ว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 
อีคิวรอกูด้วยไอ้สัสอีคิว
ต้นไอ้ต้นไอ้ต้น
วิ่ง
พวกมึงต้องรอดไอ้สัตว์
มึงกดชิปชิปปล่อยชิปปล่อยต้นชิปปล่อยชิปปล่อย ชิปปล่อย
ที่ล็อกจะเด้งไอ้เหี้ย
ชิปปล่อย ชิปปล่อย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 
ต้นมึงได้กุญแจไหม
ชิปปล่อยชิปปล่อย
ผมได้กุญแจ
ชิปปล่อย
ยุบหนอ
ผมได้กุญแจ
ชิปปล่อย
พองหนอ
ผมได้กุญแจ
ยุบหนอพองหนอ
รอดต้องรอด
ยุบหนอพองหนอ ยุบหนอพองหนอปิดทำไมล่ะเฮ้ย
ไอ้ต้นมึงได้กุญแจไหมต้น
รอด
ใช่
เฮ้ยลุก
มารอดมา
เอ้า
เฮ้ยผมได้กุญแจผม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 
ใครได้
สวย
เย้
เอ๊ะ
สวยก้า
เย้
ฮีโร่ไอ้สัตว์
ฮีโร่
ฮีโร่ไอ้สัตว์ฮีโร่อะ
ฮีโร่ ฮีโร
ชิปป่ล่อยชิปปล่อยชิปปล่อย
เอ้าปิดหาพ่อมึงทะลึ่งบ้อง
เปิดเปิดเปิดดิ
เออเออ
อ้าว
โอเค
อ้าวไอ้ที่ทางตัน
อ้าว
ยังไม่จบ
A few moments later.
เฮ้ย
ทางนี้น่าไปจัง
เฮ้ยทางแยกไปนี่ดีกว่า
ไปนี่ไปนี่ก่อนสำสำรวจก่อน
จะ โอ้ยแม่งมืดจังวะตะเกียงแม่งส่อง
เฮ้ยมันมืดจังวะ
มันไม่
ไปไหนดีมีไฟไหม
ไปทางแยก
มี
มีไฟอะไป
มี
โอ้มีไฟสองทางเลยแต่ทางนู้นมันไฟไกลอ่ะ
มีไฟดีกว่า เดี๋ยวไปทางนี้
ทำไมรู้สึกว่าเพลงมันดังวะ เริ่มเริ่มเบาละ
กูเบาเท่าเดิม
ทำไมรู้สึกว่ามึงเดินเดินไปดิ
เออเริ่มเบา
ไม่อยากนำ
เฮ้ยมึงจำคำกูไอ้ผีอะมันไม่มีจริงเลย
เออ แล้วผม มึงเดินไปก่อนเลยเดี๋ยวกูอยู่ทางซ้าย
มีจริงพ่อมึงตายเลยสัตว์
ไอ้บอกเบียร์เหี้ยกลัวโควิดเหรอ
เอ้าทางตันเหรอ
เอาผีไม่มีจริงก็นำดิ
เออ
บอกปลาเก่าอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยตรงนี้มันเปิดตูได้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เปิดตูได้เปิดตูได้
เปิดประตูได้เอาไว้
ปุ้ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครไม่เปิดวิทยุไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
หวยเอ้ยสัญญาณไม่มีเสือกเปิด
ใครใครใครนั่งเก้าอี้หนังไอ้เหี้ย โฟร์ ดี เอ็กซ์ ไอ้สัตว์
แม่งเอ้ยสัญญาณไม่มีเสือกเปิดอยู่นอกไอ้เหี้ยฉลาดแท้ไอ้เหี้ย
ใครจะนำใครจะนำไอ้คนไม่กลัวผีมึงนำไปดิ
กูก็จะตายเลย
อุ้ยบ้านนี้น่าเข้าเราเราเข้าไปบ้านเราดิเราสำรวจบ้าน
เออว่าแต่ในบ้านมีอะไรวะ เออไอ้เหี้ย
อ๋อไม่ใช่ไม่มี
เอ้ยบ้านใหญ่ๆมีโต๊ะโง่ๆตั้งอยู่โต๊ะเดียวเ
เฮ้ยเราแอบเราแอบได้เราแอบเราแอบได้เราแอบ
เฮ้ยคุณดู
ฮ้ยแล้วพี่พีมาถึงนี่ได้ไงวะ
เอ้ยมี
อ้าว
มีเหมือนกูอะ
นี่
เข้าบ้านเข้าบ้านไอ้สัส
นี่ไงเอ้ยเอาจะเปิดทำไม
君の虜になってしまえばきっと。
ไอ้ปิดประตูพี่ปิดประตู
ใครตายวะใครตายวะ
กู
ปีหาพ่อ
กู
jump scare แน่นอน jump scare แน่นอน
มันพูดอะไรวะ
jump scare แน่นอน
อีไปด้วยไปด้วย
ปังเปิดขึ้นมา
ไปไม่ได้
มีการ